สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพพบกับลุงสงเช่นเคยในช่องลุงสง YouTube นะครับ วันนี้ลุงสงจะพาไปตัดชำกิ่งโกสนนะครับ แล้วก็ชำถุงกิ่งโกสนนะครับ ซึ่งเป็นกิ่งโกสนที่ตอนนะครับ วันนี้ลุงสงได้เชิญครูจันยาชูวิจิตรอดีตครูคศ3จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสงขลามาเป็นผู้บรรยายนะครับ ขอเชิญติดตามชมนะครับ ในช่วงแรกเราจะพูดถึงดินผสมปลูกโกสนก่อนนะครับ
ดินผสมนะคะดินผสมที่เราใช้นะคะอันนี้เราจะใช้ ดิน1ส่วนนะคะขุยมะพร้าว1ส่วน แล้วก็กาบมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยคอกนะอันนี้เราใช้มูลวัวนะคะก็อีก1ส่วนนะคะจากนั้นก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะถ้าเราไม่มีปุ๋ยคอกเราสามารถใช้ปุ๋ยหมักก็ได้นะคะอันนี้เป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุนะคะแล้วแต่จะให้ดินของเรามีคุณภาพดีเนี่ยเราก็อาจจะใส่ปุ๋ยเม็ดลงไปนะคะถ้าเราใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ลงไปเนี่ย สูตรเสมอเนี่ยนะคะเราก็ใส่1ลูกบาศก์เมตรเราก็ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะคะปุ๋ยสูตรเสมอไป1กิโลกรัมนะคะอันนี้ก็สูตรโดยเฉพาะทีนี้พอดีดินตรงเนี้ยเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยไว้นะคะเราก็เลยใช้วิธีการลองก้นถุง นะคะเดี๋ยวเวลาที่เราใส่มันก็จะเห็นว่าเราจะใส่ปุ๋ยรองก้นถุงไปก่อนนะรองก้นหลุมเหมือนคล้ายๆกับการปลูกต้นไม้นะอันนี้ลักษณะของดินผสมที่ดีเนี่ยมันจะต้องโปร่งนะคะแล้วก็อุ้มน้ำได้แล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยคือน้ำต้องไม่ท่วมขังนะคะแล้วก็มีธาตุอาหารครบถ้วนนะธาตุอาหารที่มีอยู่ต้องเพียงพอสำหรับเลี้ยงต้นกล้าของเราให้เจริญเติบโตไปได้ นะและมีน้ำหนักเบานะเนื่องจากว่าอันนี้เราทำเพื่อการจำหน่ายเนี่ยถ้าเราใส่ดินมากมันก็จะหนักการขนส่งก็จะทำให้ทำได้ลำบากนะคะอันนี้เพราะฉะนั้นนั่นคือคุณลักษณะของดินผสมของเรานะให้มีน้ำหนักเบาร่วนโปร่งนะคะระบายน้ำอุ้มน้ำได้แล้วก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะคะอันนั้นก็คือมีธาตุอาหารเพียงพอนะก็เป็นคุณลักษณะทั่วไปของดินผสมค่ะ
ช่วงต่อไปเราจะพูดถึงการชำกิ่งตอนโกสนนะครับ
ที่เราตอนแล้วกิ่งออกราก นะจนกระทั่งเต็มถุงเนี่ยนะคะเมื่อเราได้มาแล้วเมื่อเราตัดกิ่งตอนแล้วเนี่ยก็แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ1คืนนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาทำการแกะเอาถุงพลาสติกออก นะถ้าเราไม่แช่น้ำเนี่ย มันก็จะแตกออกนะเพราะส่วนใหญ่กว่าที่รากจะออกนี่ก็จะแห้งนะอันนี้ เราก็สังเกตดูนะคะก็ ลักษณะรากก็จะออกขนาดนี้นะคะประมาณนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ปลูกลงได้นะ เนี่ยนะคะ เนี่ย ราก แล้ว นี่โกสนนะคะเสร็จแล้วจากนั้น นะเราก็ เตรียมถุงพลาสติก กิ่งลักษณะประมาณ1ฟุตเนี่ยนะคะเวลาที่เราใส่เราก็จะใช้ถุง4x8 นะคะ 4x8 ก็จัด นะจัดก้นถุงให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นเราก็เอาดินใส่ถุง เราจะใส่ไปประมาณเศษ2/3ของถุงนะคะ พอใส่ได้แล้วเราก็ กระแทกให้ดินมันยุบลงไปนิดหน่อยนะแล้วก็จัด ที่ก้นถุงให้เรียบร้อยนะคะให้ส่วนของมุมถุงเนี่ยให้เรียบร้อย พอเรากระแทกเนี่ยมันก็จะยุบลงไปอีกนิดนึงนะก็เติมไปอีก เล็กน้อยนะคะจากนั้นก็เอาปุ๋ยใส่ ปุ๋ยที่เราใส่นี้เราก็จะใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนะคะ ประมาณ ครึ่งช้อนชานะเสร็จแล้วเราก็จะแหวก ให้มันเป็นร่องนิดนึงแล้วก็เอากิ่งตอน เข้าไปวาง นะก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ นะ ตักดินใส่ลงไป เมื่อเราตักดินใส่ลงไปเนี่ยนะคะค่อยๆก็กด ลักษณะนี้เสร็จแล้วเราก็กระแทก จับถุงกระแทกนะ ก็เป็นอันเสร็จ นะก็เติมอาจจะเติมอีกเล็กน้อย นะให้มันเหลือปากถุงแค่ประมาณนิ้วเดียวพอนะ นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยนะถ้าเราถุงเรายาวกว่านี้นิดนึงเราก็พับปากถุงลงไปนะแต่ถ้าเป็นถุงเราสั้นเนื่องจากว่าเวลาใส่ให้มันสมดุลระหว่าง กิ่งพืชที่มันสูงขึ้นมากับ ตัวลักษณะข้างล่าง กับขนาดของถุงความสูงของถุงนะคะอันนี้ก็จะเกิดความสมดุลนะจากนั้นก็รดน้ำนะทุกครั้งที่เราทำการปลูกเสร็จเราต้องรดน้ำนะฮะพอรดน้ำเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปตั้งไว้ที่ร่มลำไรอันนี้ยังตั้งตากแดดไม่ได้นะคะไม่งั้นใบมันจะร่วง นะก็
ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ